เขินว่ะ เขินอะทุกคนอย่าอัดไปลงเยอะหนูเขินเดี๋ยวเขาเนี่ย หนูมาทรงเท่ไงคือความจริงอะจะมาทรงเท่ไงทุกคนก็มาชอบเวขำซะแล้วพอมา <laughs> มาเวขำก็ถูกใจไงถูกใจก็หยุดไม่ได้ไงหยุดไม่ได้ก็ต้องพูดต่อไปเรื่อยๆพอพูดพูดต่อไปเรื่อยๆก็ ก็ไม่เริ่มไม่มีคนอยากฟังแล้วไง ไม่มีคนอยากฟังแต่แปดร้อยห้าสิบคนก็ยังอยู่ ร้อยห้าแปดร้อยห้าสิบคนก็ยังอยู่แปดร้อยหกสิบแปดแล้วแต่เรากำลังจะไป เรากำลังจะไปแล้ว เนี่ย อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ออกซะด้วยไงเราจะลาก็ไม่ลาก็ก็หลังก็คุยก็ชวนคุย ก็ชวนคุยไปเรื่อยๆไง แล้วก็บอกว่าให้อยากให้เรานอนงั้นก็นอนเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ เนี่ย ทุกคนก็ขยันฟังซะด้วย ก็อยู่อ่ะก็อยู่ด้วยกันไปงั้นแหละก็ไม่ได้ลาหรอกก็ลาแล้วก็ไม่ได้ลาเพราะว่าถ้าถ้าไม่ใช่ลาก็เป็นม้าอะไร ก็ได้อยู่ก็สี่ขาเหมือนกันก็เดินได้อะไรอ่ะ โอ้แต่ละคนก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่ก็ไม่ออก ก็ไม่ออกก็เก้าร้อยคนแล้วเก้าร้อยคนแล้วก็เข้ามาฟังอะไรก็ไม่รู้ อืมก็ไม่จบ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เดี๋ยวก็ลาก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นไม่ได้ละ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหมดห้านาทีปุ๊บ รอนก็จัดแหละก็ตัด ก็ตัดก็อ่านไม่ได้ก็เป็นบ้าพูดอยู่คนเดียวละ โอเค มันจะตัดอีกไหมอะหนูต้องทำไงต้องเตรียมใจปะต้องเตรียมใจนี่ต้องใช้อะไรบ้าง เอาละขยันขำกันซะด้วย พอขำก็หยุดไม่ได้ไง พอหยุดไม่ได้แล้วก็ก็พูดไปเรื่อยๆพอพูดไปเรื่อยๆก็อัด ก็อัดแล้วก็เอาไปลงคนก็ขำคนก็ขำมาแล้วก็ตลกอีกก็มาหาว่าเราขายตลกอีกเราก็บอกว่าเราขายสวยเราขายเท่ พอเราขายเท่ปุ๊บ ก็ไม่ได้ไง เห็นไหม ตัดแล้ว อ่าคอมเมนต์ไม่ได้อีกแล้ว อ่าคอมเมนต์ไม่ได้อีกแล้วไหนทุกคนส่งอีโมจิดิไหนส่งอีโมจิดิเราก็อยากจะรู้ว่ามันขึ้นไหม ไง ไม่ส่งแปลว่าพูดอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย นี่หนูพูดอยู่คนเดียวเหรอ โอ้ส่งแปลว่าทุกคนยังอยู่กับเราแต่ว่า เราไม่ให้หนูอ่าน เขาไม่ให้หนูอ่านแล้วเนี่ยเม้นต์อะ ขึ้นไม่ได้ละลิมิตอีกรอบแหละไม่เข้าใจ ทำยังไง ถ้าหนูฉลาดกว่านี้หนูทำแอปเองแหละ หนูทำแอปเองแหละ เรามันก็ ไม่มีติ๊กฟ้าไง แต่มันก็เศร้าด้วย จบ จบ ก็ว่าเห็นมันขึ้นเทรนด์ก็ว่าจะมาบาลาทุกคนหน่อย ก็ ก็ไม่ได้แหละ ก็คือไม่เห็น ก็คุยกันไม่ได้ ตอนนี้ก็คือไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่อีโมจิเนี่ยอะ ขยันขำกันแล้วด้วยน้ำตาเล็ดกันหมด จบ หนูจะได้ไปไหม หนูจะได้ไปไหมเนี่ย แล้วถ้าหนูทิ้งไปเรื่อยๆนี่มัน มัน มันจะกลับมาให้หนูไหมเนี่ย ไม่กลับ ยังโหลดโพสต์ไม่ได้ขณะนี้ ลองอีกครั้ง ลองอีกกี่ครั้งก็ไม่จำ มันไม่ขึ้น งึม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนยังอยู่ หนึ่งพันละ เอาละ แล้วหนูลงไงอะ หนึ่งพันคนเข้ามาฟังแล้วหนูลงไงอะ พรุ่งนี้อย่าลืมไปเจอกันนะคะทุกคน พอถ้าเจอกันปุ๊บ มันก็จะเออยิ้มหวานให้กัน ยิ้มหวานให้กันก็จะแฮปปี้ มีคนยิ้มให้ ไอเราก็เริ่มเขินแหละ พอเราเริ่มเขินปุ๊บ ก็เริ่ม เอ๊ะ เอ๊ะ หรือคิดไปเอง พอเริ่มรู้สึกคิดไปเองก็อ่ะ อ่ะ หุบยิ้ม หุบยิ้ม หุบยิ้มแล้วก็ เออ เดี๋ยวก็ยิ้ม เดี๋ยวก็หุบยิ้ม อ่ะ เริ่ม เริ่มแปลกอีกแล้ว ขยันขำกันซะด้วย หยุดไม่ได้แล้วไงทีนี้ คอมเมนต์ก็อ่านไม่ได้ ทำไงอ่ะ หนูเหมือนคุยอยู่คนเดียวในห้องเนี่ย หม่าม้าเป็นอย่างนี้ บ๊อบจะมองหม่าม้าแปลกไหม บางทีหม่าม้าก็อยากถามนะ แต่ว่าบ๊อบตอบไม่ได้ไง บ๊อบก็หลับใส่หม่าม้า และหนูทำไงเนี่ยตอนเนี้ย อีกสามนาทีหนูไปจริงแล้วนะ ยังอยู่ พันสามสิบเอ็ดคน อ่ะ พันจะสี่สิบแล้ว ทุกคนอยากฟังอะไรกันน่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่ง อืม ยัง เออ สนุกดีเว้ย แต่ละคนยังอยู่ แล้วหนูทำไงเนี่ย คอม เข้าแฮชแท็กไม่ได้ ไม่เห็นอีไรเลย มันบ่ขึ้นแน่ มันบ่ขึ้น เอาไง พันสี่สิบห้าคน เหมือนคุยหน้าโรงเรียนให้ทั้งโรงเรียนฟังอะตอนเนี้ย ต้อง ต้องมีสาระไหมเนี่ย หนูจะไปหาสาระจากไหนมาให้ทุกคน ไอเราก็ดึกแล้วไง ไปกินข้าวไหม กินข้าวหรือยัง คิดไม่ออกก็ ก็สุ่มโทรหาร้านสักร้าน พี่มีอะไรขายบ้าง หิวข้าวไม่รู้กินอะไร พี่ทำให้ผมหน่อย งี้ ทางร้านบอกไม่รู้น้องจะกินอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คุยไปคุยมา เอ้ย ถูกใจ จีบเขาไม่ได้ โอ้อีกหนึ่งนาทีหนูไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เพราะว่าลาลาก็ลาก่อน ไปแล้ว ทุกคนส่งอีโมจิ bye bye เร็วเพราะหนูอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ หนูอยากให้ทุกคนลาแบบ เฮ้ยเธอ เราไปก่อนก่อนนะ bye bye หนึ่งพันแปดสิบคน พรุ่งนี้ไปเจอกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกัน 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 บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอ้ยหนูเขินนะหนึ่งพันแปดสิบสี่คนมีแบบด้อมอื่น สวัสดีค่ะโจริญ โฟร์อีฟ นะคะ ปกติขายสวยขายเท่นะคะ วันนี้มา วันนี้นอนน้อยเฉยๆค่ะ ก็เลย พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ไปแล้วนะครับ ทุกท่าน บายบาย เมื่อไหร่มันจะห้าทุ่ม ห้าทุ่มปุ๊บ วางปั๊บ เราเป็นคนตรงเวลาซะด้วยสิ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน จูบิ จูบุ